หืออะไรล่ะ เร็ว ลงมา กระโดดไม่ได้แล้วนะ ไฟเสียนะ มานี่มา พร้อม เร็ว ลงมาเร็วลูก เร็ว เร็วลงมา ลงมา เร็วมานี่ลงนี่กระโดดมานี่ เร็ว แม่ชี้ทางให้มา นี่ กระโดดตรงนี้ เร็ว ใช่พี่โอ๊ตมาป่ะไปดูดิ พี่โอ๊ตมาป่ะไปดูดิ เร็ว มากระโดดมาตรงนี้เร็ว